พี่น้องเคยเห็นพวกพ่อมดหมอผีเนี่ยขับผีออกจากคนบางคนไหมครับ แล้วผีขับผีได้ยังไงครับ
CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 14 ถึง 28 ด้วยกันนะครับ
ลูกา บทที่ 11 ข้อ 14 ถึง 28
พระองค์ทรงขับผีใบ้ เมื่อผีออกแล้ว คนใบ้จึงพูดได้ และฝูงชนก็ประหลาดใจ แต่บางคนพูดว่า คนนี้ขับผีออกได้โดยอาศัยเบเอลเซบูลนายผี คนอื่นๆก็ทดลองพระองค์ โดยขอให้พระองค์แสดงหมายสำคัญจากท้องฟ้า แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของเขาทั้งหลาย จึงตรัสกับเขาว่า อาณาจักรทุกแห่งที่แตกแยกกันย่อมต้องพินาศ และครัวเรือนทุกหลังย่อมต้องล่มสลาย ถ้าซาตานแตกแยกกันเอง อาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เพราะพวกท่านกล่าวว่า เราขับผีออกได้โดยอาศัยเบเอลเซบูล ถ้าเราขับผีออกโดยอาศัยเบเอลเซบูลแล้ว ลูกน้องของพวกท่านขับมันออกโดยอาศัยใคร เพราะเหตุนี้ลูกน้องของพวกท่านจะเป็นผู้ตัดสินโทษท่าน แต่ถ้าเราขับผีออกโดยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว เมื่อคนที่มีกำลังถืออาวุธเฝ้าตึกของตนอยู่ สิ่งของของเขาก็ปลอดภัย แต่เมื่อคนที่มีกำลังมากกว่ามาต่อสู้เอาชนะเขา คนนั้นก็ชิงเอาอาวุธยุทธภัณฑ์ที่เขาวางใจนั้นไปเสีย และเอาสิ่งของที่ริบมาได้นั้น มาแบ่งสรรปันส่วน ใครไม่อยู่ฝ่ายเราก็ต่อต้านเรา และใครไม่รวบรวมไว้กับเรา ก็ทำให้กระจัดกระจายไป เมื่อผีโสโครกออกมาจากใครแล้ว มันก็ท่องเที่ยวไปในที่กันดารน้ำ เพื่อแสวงหาที่หยุดพัก แต่เมื่อไม่พบมันจึงกล่าวว่า ข้าจะกลับไปที่บ้านของข้าที่ข้าจากมานั้น และเมื่อมาถึงก็เห็นบ้านนั้นถูกกวาดและจัดเป็นระเบียบไว้แล้ว มันจึงไปพาผีอื่นอีก7ตัวที่ร้ายกว่าตัวมันเองเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วในที่สุด คนนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายยิ่งกว่าตอนแรก ขณะที่พระองค์กำลังตรัสคำเหล่านั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน ร้องทูลพระองค์ว่า ครรภ์ที่ให้กำเนิดท่าน และเต้านมที่เลี้ยงท่านนั้นก็เป็นสุข แต่พระองค์ตรัสว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุข
พี่น้องครับ เราอาจจะเคยสงสัยมาก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม พ่อมดหมอผีเนี่ยก็สามารถจะขับผีออกจากคนได้ เอ๊ะแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เท่ากับว่าเขาก็ มีอำนาจในการที่จะทำการอัศจรรย์ได้เหมือนกันไม่ใช่หรือ หรือว่ามีอำนาจในการที่จะ มีอำนาจเหนือผีเหล่านั้นด้วยไม่ใช่หรือ วันนี้พระเยซูคริสต์ทรงให้หลักการกับเราอย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้วผีไม่ได้ขับผีออกฮะ พระเจ้าเท่านั้นครับที่จะขับผีออกได้อย่างแท้จริงครับ แต่ว่าการที่เราเห็นใครบางคนเนี่ย ที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยขับผีออกได้เนี่ย มันก็มี2ความเป็นไปได้ครับ อันที่1ก็คือขับผีตัวหนึ่งออกแล้วผีตัวอื่นก็มาอยู่แทน มันไม่ได้เป็นการ ช่วยอะไรให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเพราะว่าเขาก็ยังไม่มี พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเขาเขาก็ยังไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตอยู่ดี ใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ มันจะมีประโยชน์อะไรครับที่จะขับผีตัวแรกออกแล้วก็ให้ผีตัวที่2เข้ามาอยู่แทนผีตัวที่2อาจจะไม่ได้ทำให้ชักดิ้นชักงอหรือว่าคลั่งไปฮะแต่ผีตัวที่2เนี่ยอาจจะทำให้ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ชีวิตนั้นก็ยังเป็นชีวิตที่อยู่ห่างไกลจากพระเจ้าอยู่ดีแล้วจะมีประโยชน์อะไรครับที่ จะให้ผีตัวที่1ออกแล้วก็ให้ผีตัวที่2มาอยู่แทนที่ บางทีผีมันก็ เรียกว่าเล่นละครให้เราดูครับ คือเพื่อให้เราเนี่ยเชื่อถือศรัทธาในความมีอำนาจของพวกมันว่าสามารถจะขับผีออกได้ แต่ความเป็นจริงก็คือว่ายังคงอยู่ในภายใต้อำนาจของมันอยู่ดีใช่ไหมครับเพียงแต่เป็นอำนาจ ของผีคนละตนกันนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอย่าขับฉันออกเลยอะไรมันก็ คือมันไม่ต่อสู้กันเองหรือทำลายกันเองหรอกครับมันก็เพียงแค่เล่นละครให้เราดูเพื่อให้เราตายใจแล้วก็ ยังคงนับถือสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้าอยู่ดี ฉะนั้นอย่าไปหลงกลครับอย่าไป รู้สึกเชื่อถือศรัทธา ในสิ่งที่รู้สึกว่ามันสามารถจะขับผีได้เพราะที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามถ้าคนคนนั้นไม่ได้เข้ามาใกล้พระเจ้า มันจะมีประโยชน์อะไรที่ จะหลุดพ้นจากอำนาจของวิญญาณชั่วด้านหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เข้าสู่การปกป้องของพระเจ้าแล้วก็ยังไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์ที่สุดแล้วก็ต้องจบลงที่บึงไฟนรกอยู่ดีจะมีประโยชน์อะไรที่จะถูกขับผีออกแบบนั้นใช่ไหมครับนะดังนั้นให้เรามั่นใจได้ว่า ถ้าพระเจ้าขับผีออกเนี่ยผีมันจะออกจริงๆฮะและจะไม่มีวิญญาณอื่นอะไรอีกเลยมามีอำนาจเหนือชีวิตของคนของพระเจ้าคนนี้อีก เขาจะไม่ถูกเล่นละครตบตาฮะว่าวิญญาณหนึ่งออกไปแล้วเดี๋ยวรอวิญญาณอื่นเข้ามาอยู่แทนหรือว่าวิญญาณหนึ่งออกไปแล้ว ก็ต้องไปมีชีวิตที่อยู่ห่างไกลจากพระเจ้าอยู่ดีขาดสันติสุขที่แท้จริงแล้วก็ขาดชีวิตนิรันดร์แต่ถ้าได้รับการ ช่วยเหลือจากพระเจ้าขับผีออกแล้วมันเป็นชีวิตที่เกิดใหม่อย่างแท้จริงแล้วก็มีชีวิตนิรันดร์ด้วยอันนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่เราควรจะแสวงหาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะมั่นใจได้ในฤทธิ์อำนาจที่แท้จริงของพระเจ้าในการขับวิญญาณชั่วออกจาก ชีวิตของเรานะครับ หลังจากนั้นเมื่อจบเหตุการณ์นี้นะครับ ในข้อ 27 เนี่ยขณะที่พระองค์กำลังตรัสคำเหล่านั้นอยู่เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนร้องทูลพระองค์ว่าครรภ์ที่ให้กำเนิดท่านและเต้านมที่เลี้ยงท่านก็เป็นสุขนี่คือสรรเสริญเยินยอคุณแม่ของพระเยซูคริสต์นะครับก็คือ มารีซึ่งเป็นคุณแม่ในฝ่ายโลกคือพระเจ้าได้ทรงใช้ร่างกายของมารีในการที่จะ เลี้ยงดูอุ้มชูเพื่อให้พระผู้ช่วยให้รอดบังเกิดมาเป็นตัวแทนของมนุษย์ เท่านั้นเองไม่ได้ให้เรายกย่องมารีพระนางมารีเนี่ยเกินกว่าที่ควรจะได้รับการยกย่องคือเราก็ต้องให้เกียรติในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ เหมือนกับเราให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณของเราครับก็เท่านั้นเองฮะเราก็ให้เกียรติ พระนางมารีเนี่ยเหมือนกับที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคนหนึ่งของเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้แต่ไม่ได้ให้ยกย่องจนกระทั่งกลายเป็น เหมือนกับผู้ที่จะเปลี่ยนแปลง สถานภาพฝ่ายวิญญาณของเราหรือต้องมาตอบคำอธิษฐานของเรา พระคัมภีร์ไม่เคยสอนแบบนั้นครับดังนั้นพระเยซูคริสต์จึง ปรับความเข้าใจของคนนั้นสมัยให้ชัดเจนว่าแต่พระองค์ตรัสว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วถือรักษาไว้ต่างหาก ที่เป็นสุข พระเยซูคริสต์บอกว่าอย่าไปยกย่อง นางมารีพระนางมารีเนี่ยเกินกว่าสถานะของพระนาง แต่คนที่เป็นสุขที่แท้จริงเนี่ยคือคนทั้งหลายแหละที่ต้อนรับ พระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ความรอดที่มาทางพระเยซูคริสต์ต่างหากนะครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ ที่จะ ได้มั่นใจในฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีเหนือผีมารซาตานและก็รู้ว่าอำนาจอื่นที่อาจจะดู มีอำนาจเหนือวิญญาณอื่นนั้นเป็นอำนาจที่ปลอมแปลงเป็นอำนาจที่ พยายามจะล่อชวนให้ผู้ข้าพระองค์ไขว้เขวออกจากการเชื่อมั่นในพระองค์ขอทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์จะรู้ว่าผลนั้นแตกต่างกันเพราะว่าการได้รับการ ขับวิญญาณชั่วออกโดยพระองค์นั้นจะทำให้เกิดชีวิตที่แท้จริงเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาสถิตและปกป้องชีวิตของพวกข้าพระองค์อธิษฐานขอทรงโปรดนำพาที่พวกข้าพระองค์จะยังคงดำเนินชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ต่อไป ในฐานะคนที่เป็นคนของพระองค์แล้วขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อได้รับพระพรจากพระเจ้าแล้วอย่าลืมนะครับ reaction ต่างๆที่พี่น้องกระทำบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกดไลค์แชร์ไปนะครับหรือว่าฝากคอมเมนต์คำถามไว้แท็กหาเพื่อนทุกอย่างเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสที่คนอื่นจะได้รับพระพรจากรายการของ CGNTV ได้มากยิ่งขึ้นให้เรามารับใช้พระเจ้าร่วมกันผ่านทางการให้ reaction ต่างๆกับเพจนี้ด้วยกันนะครับ